ปัจจุบันปัญญาประดิษฐ์มีความก้าวหน้ามาก จนสามารถช่วยแพทย์วินิจฉัย แปลข้อความจากหลายภาษาแบบเรียลไทม์และสร้างงานศิลปะได้ แต่มันยังคงทำงานโดยใช้ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ ชนิดเดียวกับที่ทำจากซิลิคอน ซึ่งมีมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1950 นักวิทยาศาสตร์และบริษัทบางแห่งตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า และสร้างคอมพิวเตอร์จากสิ่งมีชีวิตแทน สาขาใหม่นี้เรียกว่าไบโอคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้สิ่งต่างๆ เช่นกลุ่มเซลล์ขนาดเล็กที่เพาะในห้องทดลองเรียกว่าออร์แกนอยด์เพื่อสร้างคอมพิวเตอร์ประเภทใหม่ บริษัทแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ ชื่อ Final Spark ได้สร้างแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์พิเศษ ที่ใช้ออร์แกนอยด์สมองมนุษย์เพื่อช่วยประมวลผลข้อมูล คุณสามารถเช่าแพลตฟอร์มนี้ทางออนไลน์ได้ ในราคา 500 ดอลลาร์ต่อเดือน หากคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์และต้องการทำการวิจัย เป้าหมายหลักของบริษัทที่ผลิตคอมพิวเตอร์คือการสร้าง AI ที่ใช้พลังงานน้อยกว่าระบบปัญญาประดิษฐ์อันทรงพลังที่เรามีอยู่ในปัจจุบันถึง 100,000 เท่า ออร์แกนอยด์สมองแต่ละอันที่คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ใช้มีขนาดเล็กมาก กว้างเพียงครึ่งมิลลิเมตร และมี 4 อันในหน่วยประมวลผลแต่ละหน่วย ออร์แกนอยด์เหล่านี้เชื่อมต่อกับสายเล็กๆ 8 เส้น ที่เรียกว่าอิเล็กโทรดซึ่งสามารถส่งสัญญาณไปยังเซลล์ประสาทภายในออร์แกนอยด์ได้ นอกจากนี้อิเล็กโทรดเหล่านี้ยังเชื่อมต่อออร์แกนอยด์กับระบบคอมพิวเตอร์ทั่วไปด้วย เซลล์ประสาทในออร์แกนอยด์จะได้รับโดปามีนในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดี เพื่อกระตุ้นให้พวกมันเรียนรู้ ดังนั้นจึงเหมือนกับสิ่งที่สมองของคุณทำเมื่อคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ด้วยสัญญาณไฟฟ้าและรางวัลโดปามีน เซลล์ประสาทในออร์แกนอยด์สามารถสร้างการเชื่อมต่อใหม่ได้ ซึ่งคล้ายกับการทำงานของสมองของคุณและของผมด้วย บางครั้งนะ หากกระบวนการนี้ได้ผลดี สักวันออร์แกนอยด์เหล่านี้อาจทำหน้าที่เหมือนเครื่องประมวลผลในคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันได้ในอนาคต เพียงแต่พวกมันจะทำงานในลักษณะเดียวกันนี้ด้วยวิธีที่ประหยัดพลังงานมากกว่ามาก หากคุณอยากเช็คการทำงานด้วยตัวเอง ออร์แกนอยด์ขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายสมอง จะถูกถ่ายทอดสดตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้สามารถชมการทำงานของออร์แกนอยด์ได้ งานใหญ่ของนักวิจัยคือการคิดหาวิธีที่จะทำให้เซลล์ประสาทในออร์แกนอยด์เหล่านี้ทำงานตามที่เราต้องการ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัย 34 แห่ง ได้ขอใช้ไบโอคอมพิวเตอร์ของ Final Spark และบริษัทได้อนุญาตให้นักวิทยาศาสตร์จาก 9 สถาบัน เริ่มใช้งานพวกมันแล้ว แต่ละทีมกำลังศึกษาเกี่ยวกับไบโอคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่น ทีมงานจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนกำลังศึกษาเกี่ยวกับการใช้สัญญาณไฟฟ้า และเคมีเพื่อควบคุมออร์แกนอยด์ซึ่งอาจช่วยสร้างภาษาพิเศษสำหรับไบโอคอมพิวเตอร์เหล่านี้ได้ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแลนคาสเตอร์ไลป์ซิกในเยอรมนีกำลังพยายามค้นหาวิธีที่จะทำให้ออร์แกนอยด์ทำงานร่วมกับโมเดลการเรียนรู้ AI ประเภทต่างๆ ได้ คอมพิวเตอร์ออร์แกนอยด์ยังไม่ทรงพลังเท่ากับคอมพิวเตอร์ซิลิคอนทั่วไปที่เราใช้ในปัจจุบัน ยังไม่มีเทคโนโลยีมาตรฐานในการผลิตออร์แกนอยด์ขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายสมองเหล่านี้ นอกจากนี้เนื่องจากพวกมันทำมาจากเซลล์ที่มีชีวิต ออร์แกนอยด์จึงไม่คงอยู่ตลอดไป ขณะนี้ออร์แกนอยด์ของ Final Spark อยู่ได้ประมาณ 100 วัน ซึ่งถือว่าดีขึ้นจากการทดสอบครั้งแรก พวกมันเคยมีชีวิตอยู่ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แต่กระบวนการสร้างออร์แกนอยด์นั้นราบรื่นขึ้นมาก ปัจจุบันห้องทดลองมีออร์แกนอยด์ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 อัน Final Spark ไม่ใช่บริษัทเดียวที่พยายามหาทางเลือกใหม่ให้กับชิปซิลิคอนแบบเดิม นักวิทยาศาสตร์ในสเปนศึกษาเกี่ยวกับการคำนวณทางชีวภาพ อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าการคำนวณแบบเซลล์ มันเกี่ยวข้องกับการใช้เซลล์ที่มีชีวิตที่ดัดแปลงมาเป็นพิเศษเพื่อสร้างระบบที่สามารถจดจำสิ่งต่างๆ ตัดสินใจและทำงานในลักษณะเดียวกับคอมพิวเตอร์พื้นฐานในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเนื่องจากคอมพิวเตอร์เซลลูลาร์สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้ จึงสามารถช่วยซ่อมแซมระบบนิเวศที่เสียหายได้ คอมพิวเตอร์ทั่วไปทำสิ่งนี้ได้ไม่มากนัก แต่สามารถนำไบโอคอมพิวเตอร์ที่ทำจากแบคทีเรียไปวางไว้ในทะเลสาบ เพื่อให้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพของน้ำได้ มันจะทำปฏิกิริยากับสารเคมีและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน นักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งจากมหาวิทยาลัยเวสต์ออฟอิงแลนด์กำลังวิจัยว่าเชื้อรานำมาใช้ในการคำนวณได้อย่างไร เชื้อรามีโครงสร้างยาวคล้ายเส้นด้ายที่เรียกว่าไมซีเลีย ซึ่งสามารถส่งสัญญาณไฟฟ้าขนาดเล็กได้ คล้ายกับการทำงานของเซลล์สมอง นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเครือข่ายเชื้อราเหล่านี้อาจใช้สร้างระบบคอมพิวเตอร์ที่คล้ายสมอง ซึ่งสามารถเรียนรู้ จดจำรูปแบบ และทำสิ่งอัจฉริยะอื่นๆได้ ทีมของเขาได้สอนเครือข่ายเชื้อราเพื่อช่วยคอมพิวเตอร์ทำโจทย์คณิตศาสตร์บางข้อได้แล้ว พวกเขาเชื่อว่าการใช้เชื้อราในการคำนวณอาจจะดีกว่าการใช้เซลล์สมอง เนื่องจากง่ายกว่า ถูกกว่า มีจริยธรรมมากกว่า และทำงานได้ดีกับเทคโนโลยีปัจจุบัน ขณะนี้คอมพิวเตอร์ที่สร้างจากเซลล์ประสาทมนุษย์กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ นักวิทยาศาสตร์ที่ UC Davis Health ได้ประดิษฐ์อินเทอร์เฟซคอมพิวเตอร์สมองแบบใหม่ที่เปลี่ยนสัญญาณสมองเป็นคำพูด ด้วยความแม่นยำที่เกือบสมบูรณ์แบบมากถึง 97% นักวิทยาศาสตร์ได้ใส่เซ็นเซอร์พิเศษไว้ในสมองของชายคนหนึ่งที่มีปัญหาในการพูดเนื่องจากปัญหาสุขภาพ เมื่อเปิดระบบดังกล่าว ชายคนนั้นก็สามารถเริ่มแชร์สิ่งที่เขาต้องการจะพูดได้ภายในไม่กี่นาที เมื่อคนที่มีอาการคล้ายกันต้องการพูด อุปกรณ์ใหม่นี้จะเปลี่ยนสัญญาณสมองของพวกเขาเป็นข้อความที่จะปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ จากนั้นคอมพิวเตอร์จะพูดคำเหล่านั้นออกมาเพื่อสร้างระบบนี้ ทีมงานได้ทำงานร่วมกับชายวัย 45 ปี ซึ่งมีอาการป่วยที่ทำให้แขนและขาอ่อนแรง และยากที่จะเปล่งเสียงออกมา จึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือในการสื่อสาร แพทย์ได้ฝังอุปกรณ์พิเศษไว้ในสมองของผู้ป่วย โดยเขาได้ใส่เซ็นเซอร์ขนาดเล็กไว้ในส่วนของสมองที่ช่วยควบคุมการพูด เซ็นเซอร์เหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรับสัญญาณจาก 256 จุดในสมอง อุปกรณ์นี้จะตรวจจับเมื่อสมองพยายามเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อเพื่อพูด มันจะฟังสัญญาณของสมอง แล้วแปลงเป็นเสียงเหมือนพยางค์ซึ่งจากนั้นจะสร้างคำที่บุคคลนั้นพยายามจะพูด สิ่งประดิษฐ์นี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของเทรนด์ล่าสุดที่คอมพิวเตอร์จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเสื้อผ้าที่เราใส่ และแม้แต่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เรากำลังสร้างแขนขาเทียมแบบใหม่ ที่ทำได้มากกว่าแค่ช่วยให้ผู้คนหยิบจับสิ่งของได้ แขนขาเทียมยังสามารถส่งข้อความกลับไปยังสมอง เพื่อบอกว่าบางสิ่งถูกสัมผัส สิ่งนี้เปลี่ยนความคิดเราเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ เพราะนั่นหมายความว่าแม้แต่แขนขาโลหะก็สามารถเชื่อมต่อกับสมองได้ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเรา ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าคอมพิวเตอร์ในอนาคตจะผสานสิ่งมีชีวิต วัตถุทางกายภาพ และเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าด้วยกัน สิ่งต่างๆ เช่นการพิมพ์สามมิติ เทคโนโลยีชีวภาพ หุ่นยนต์ที่ช่วยให้ผู้คนเคลื่อนไหว อุปกรณ์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อทุกสิ่ง รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ และปัญญาประดิษฐ์ประเภทต่างๆ จะแพร่หลายมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงไวมาก มันจึงยากที่จะคาดการณ์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ แม้จะเป็นปีใกล้ๆ อย่างปี 2030 ก็ตาม แต่ผู้เชี่ยวชาญเห็นพ้องต้องกันว่าการคำนวณด้วยควอนตัม ซึ่งนำวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์มาสู่คอมพิวเตอร์ จะมีความสำคัญมาก คอมพิวเตอร์อาจมีขนาดเล็กมากจนมีขนาดเท่ากับอะตอม มีการคาดว่าการประมวลผลด้วยควอนตัมจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการใช้ AI และเครื่องจักรเรียนรู้ และค้นหาข้อมูลสำคัญ ซึ่งเราจะได้คำแนะนำในการซื้อของที่ดีขึ้น และมีเครื่องมือที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นไว้ใช้ในบ้าน ในทางการแพทย์มันอาจช่วยค้นพบยารักษาโรคใหม่ๆได้เร็วขึ้น และช่วยผู้คนมีชีวิตที่ยืนยาว และมีสุขภาพดีขึ้น การประมวลผลด้วยควอนตัมจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมมากมาย เช่นความเป็นส่วนตัว การเงิน สุขภาพ ความบันเทิง และเทคโนโลยี มันอาจเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรา นำไปสู่ความก้าวหน้าใหม่ๆในด้านหุ่นยนต์ มีเครื่องมือผ่าตัด และเครื่องมือดิจิทัลที่ดีขึ้นสำหรับงานของเรา นอกจากนี้มันยังทำให้เทคโนโลยีดีขึ้น เนื่องจากช่วยให้ห่วงโซ่อุปทานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรับปรุงการจัดการการจราจร ช่วยวางแผนทางการเงิน และปรับปรุงกระบวนการต่างๆ มากมาย เวลาที่เราต้องใช้คอมพิวเตอร์ ทุกสิ่งที่เราทำบนคอมพิวเตอร์จะเป็นแบบ 2 มิติ ซึ่งหมายความว่ามันแบนราบ เช่นการดูภาพหรืออ่านหนังสือบนหน้าจอ แม้จะมีงานพิเศษอย่างการสร้างแบบจำลอง3มิติ หรือการออกแบบ3มิติ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้กัน แต่ตอนนี้เราเริ่มเปลี่ยนจากการทำสิ่งต่างๆ ในรูปแบบ 2 มิติ เป็นการสำรวจโลกเสมือนจริงแบบ 3 มิติ ซึ่งสิ่งต่างๆ ดูและให้ความรู้สึกเหมือนในชีวิตจริงมากขึ้น อุปกรณ์ VR ยังคงมีราคาค่อนข้างแพง และไม่มีจำหน่ายให้กับทุกคน แต่บริษัทใหญ่ๆกำลังพัฒนาชุดหูฟังเสมือนจริง XR และเทคโนโลยีนี้น่าจะแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ